ใครเป็นมารดาของข้า
คนพูดเป็นใครกัน เด็กที่ไหนกำลังร้องไห้อยู่ เด็กอยู่ที่ไหนกันนะ ทำไมเสียงเรียกแม่ถึงได้เศร้านักเล่า
ช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหมข้าเป็นใคร ข้ามีชื่อเรียกหรือเปล่า
รุทละ
รุทระ
รุทระ
หมายถึงศิวะ
รุทระ
องค์มหาศิวะกลับมาอีกครั้งด้วยร่างนี้
รุทระ
นามอันไพเราะนี้ผุดขึ้นมาในความคิดทันทีที่คิดถึงองค์มหาศิวะ นามของเจ้าก็คือรุทระ พระองค์ช่างมหัศจรรย์ยิ่งนัก ข้าไม่สามารถที่จะเข้าใจถึงความคิดอันลึกซึ้งของมหาศิวะได้เลย
รุหมายถึงความกังวล และทระหมายถึงการขจัด รุทระหมายถึงผู้ขจัดความกังวล ในหนึ่งก็คือความเมตตาของผู้ปกป้องจักรวาล แต่ว่าอีกในหนึ่งคือสัญลักษณ์แห่งความดุร้าย องค์รุทระคือศูนย์รวมพลังของจักรวาล เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์คืออัตมัน ท่านแม่
เสียงเด็กกำลังร้องไห้แปลว่าเขากำลังมีปัญหา
แผนของข้าสำเร็จจนได้ อืมสิ่งที่ข้าฝันจะเป็นจริงแล้ว โลกกำลังจะแตกออกเป็นเสียงเสียงแล้ว
भद्रकाली कष्ट निवारिणी जय महाकाली माँ।
ข้าเป็นใคร
जय महाकाली
รุทระ
माँ। ओम नमो महाकाली।
รุทระขององค์ศิวะปกป้องโลกมนุษย์จากความโกรธของเทวีกาลีเอาไว้ได้
ไม่ว่าใครจะทำยังไง ข้าก็จะต้องทำตามความปรารถนาของข้าให้ได้ ไม่ว่ายังไง โลกกำลังพินาศ